สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร.ได้ดำเนินการรวบรวมข้อมูลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยแบ่งประเภทของโครงการเป็นแปดประเภทดังนี้ หนึ่ง โครงการพัฒนาด้านแหล่งน้ำ สอง โครงการพัฒนาด้านการเกษตร สาม โครงการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อม สี่ โครงการพัฒนาด้านการส่งเสริมอาชีพ ห้า โครงการพัฒนาด้านสาธารณสุข หก โครงการพัฒนาด้านคมนาคมสื่อสาร เจ็ด โครงการพัฒนาด้านสวัสดิการสังคมการศึกษา แปด โครงการพัฒนาแบบบูรณาการและโครงการพัฒนาด้านอื่นๆ จังหวัดจันทบุรีมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในเขตพื้นที่จำนวนทั้งสิ้น สามสิบเก้า โครงการ โดยแบ่งตามประเภทโครงการดังนี้ โครงการพัฒนาด้านแหล่งน้ำมี ยี่สิบสอง โครงการ ประกอบด้วย หนึ่ง โครงการจัดหาแหล่งน้ำสนับสนุนศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวน เก้า โครงการ สอง โครงการพัฒนาแหล่งกักเก็บน้ำประเภทเขื่อนและอ่างเก็บน้ำจำนวน แปด โครงการ สาม โครงการพัฒนาและบรรเทาอุทกภัยจังหวัดจันทบุรี สอง โครงการ สี่ โครงการจัดหาแหล่งน้ำให้แก่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนจำนวน สอง โครงการ ห้า โครงการก่อสร้างฝายบ้านเขาแดงพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งนับเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริโครงการแรกในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล โครงการพัฒนาด้านการเกษตรมีหนึ่งโครงการคือศูนย์พัฒนาไม้ผลตามพระราชดำริตำบลท่าหลวง อำเภอมะขาม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์จัดซื้อที่ดินสวนไม้ผลจำนวน หนึ่งร้อยเก้า ไร่ เพื่อจัดทำแปลงไม้ผลสำหรับการศึกษาวิจัยและพัฒนาตามหลักวิชาการเกษตรและใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตรแก่ประชาชน โครงการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อมมี สาม โครงการประกอบด้วย หนึ่ง โครงการพัฒนาป่าชุมชนบ้านอ่างเอ็ด สอง โครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งทะเลเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตด้านเศรษฐกิจและสังคมชุมชน สาม โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อพสท โครงการพัฒนาด้านการส่งเสริมอาชีพมีหนึ่งโครงการ คือโครงการพัฒนาทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าในพื้นที่ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการพัฒนาด้านสาธารณสุขมีสองโครงการ ประกอบด้วยหนึ่งโครงการควบคุมโรคหนอนพยาธิในเด็กนักเรียน ตำบลตลาด อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี สอง โครงการควบคุมป้องกันโรคขาดสารอาหารไอโอดีนแห่งชาติ ตำบลตลาด อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี โครงการพัฒนาด้านสวัสดิการ สังคม มีโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเพื่อให้การศึกษาแก่ประชาชนในท้องถิ่นธุรกันดารจำนวน หก แห่ง โครงการพัฒนาแบบบูรณาการและโครงการพัฒนาด้านอื่นๆ มี สาม โครงการประกอบด้วย หนึ่ง โครงการศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ เป็นศูนย์ศึกษาการพัฒนาหนึ่งในหกแห่งทั่วประเทศ ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร ทรงมีพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน มีพื้นที่ดำเนินการหลัก หกหมื่นหนึ่งพันยี่สิบห้า ไร่ และมีพื้นที่ขยายผล สองหมื่นสี่พันสองร้อยสิบ ไร่ สอง โครงการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่าในพื้นที่ป่ารอยต่อ ห้า จังหวัด สาม โครงการพัฒนาที่ดินมูลนิธิชัยพัฒนาตำบลท่าช้าง อำเภอเมืองจันทบุรี ชาวจังหวัดจันทบุรี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ และพระราชวงศ์ทุกพระองค์ที่ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อสร้างสุขให้พสกนิกรเสมอมา จึงขอสืบสานพระราชปณิธานด้วยความจงรักภักดีสืบต่อไป